สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวการใช้งาน แอร์ JPX นะครับ ก็คือเหตุผลที่เลือกใช้แอร์เคลื่อนที่นะครับ ก็เพราะว่ามีความจำเป็นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หอพักไม่สามารถติดตั้งแอร์บ้านได้ แอร์ติดผนังได้นะครับ ก็เลยศึกษาหาข้อมูลนะครับ ว่าเออเราจะใช้แอร์เคลื่อนที่ตัวไหนดี ที่มันสามารถตอบโจทย์ความรู้สึกเราได้นะครับ ก็คือหนึ่งเสียงไม่ไม่ดังเกินไป ความเย็นเร็ว แล้วก็ความเย็นคงที่นะครับ ก็เลยศึกษาจากในอินเทอร์เน็ตมาก่อนนะครับ ดู YouTube ดูในพันทิปนะครับ แล้วก็ขอดูแอร์ของเพื่อนๆยี่ห้อต่างๆนะครับ ที่เขาใช้กันนะครับ สรุปสุดท้ายก็คือตัดสินใจเลือก JPX นะครับ เหตุผลนะครับหนึ่งนะครับดีไซน์ครับรูปลักษณ์สวยสองนะครับ มีอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่ทางบริษัททำมานะครับก็มีอุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วก็การติดตั้งไม่ได้ยากนะครับ ตัวนี้ก็ใช้มาวันนี้ก็หนึ่งสัปดาห์พอดีนะครับก่อนที่จะมารีวิวนะครับ ก็คือใช้ก่อนนะครับค่อยรีวิวเหตุผลที่เลือกแล้วก็ประทับใจมากนะครับ ก็คือลมเนี่ยนะครับ อันนี้ผมปรับลงแรงสุดนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ ถ้าผมใช้ลมปกติทั่วไปนะครับเนี่ยเสียงจะเงียบมากเบามากนะครับ พอๆกับพัดลมที่เราใช้เลยนะครับ การติดตั้งก็ไม่ได้ยากครับ ก็จะมีอุปกรณ์แยกคือมีกล่องระบายความร้อนจากคอยล์ร้อนนะครับ เราก็สามารถประกอบเองได้นะครับทำได้ง่าย ๆนะครับ ต่อออกมานะครับ เป็นท่ออยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนท่อข้างบน จะเป็นท่อระบายลมร้อนนะครับ การติดตั้งก็ไม่ได้ยากครับตามมาดูครับ ผมก็ทำกับเพื่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟครับเนี่ยครับ เราก็ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ แล้วก็ใช้กล่องกล่องที่มานี่นะครับ กล่องแอร์เลยครับ ใช้กล่องตัดเจาะรูนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้ที่บริษัทให้มานะครับ แล้วก็ติดตั้งง่ายครับ มีที่ล็อกให้เรียบร้อย แน่นหนานะครับ ที่สำคัญนะครับ ลมแรงมาก ลองหันเข้ากลับเข้าไปดูข้างในครับ อันนี้คือลมเบาสุดนะครับ ที่ผมเปิดนะครับ กลับไปดูฝั่งนู้นเลยครับอ่ากล้องซูมมาทางนู้นนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆสังเกตผ้าม่านนะครับ อันนี้คือลมเบาสุดนะครับ ลมเบาสุดของ Air JPX นะครับ สังเกตที่พัดลมครับ อ่า พัดลมเรานะครับ เดี๋ยวแอร์สวิงมาก่อนตอนนี้แอร์สวิงไปนะครับ พอแอร์สวิงกลับมาปั๊บ ผ้าม่าน โอ้โห ผ้าม่านนะครับ ผมจะเปิดลมแรงให้ดูปึ๊บดูความแรงของลมนะครับ สาสามารถทำให้พัดลมหมุนได้เลยนะครับซูมไปที่พัดลมนะครับเปิดแอร์สวิงมาก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเปิดสวิงซ้ายขวานะครับ เห็นไหมครับ ความแรงของแอร์นะครับ ก็คือเย็นเร็ว ลมแรง ทันใจนะครับ ก็เพื่อนๆที่ ตอนนี้มองหาแอร์เคลื่อนที่นะครับ ผมก็ขอแนะนำให้เป็น JPX เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ ลองใช้ดูกัน ว่า คุณจะประทับใจแค่ไหนครับสำหรับผมแล้วประทับใจมากครับแอร์ สามารถเปิดและทำให้ห้องเย็นสบายได้เร็วแล้วก็นอนนะหลับสบายครับ ขอบคุณครับ